คันมือใดได้ร้องเพลงหักสาวเถ่าคอยห้าวหาว
แต่ว่าอยู่ดิแต่ว่าเราคือตัดออกผมเขียนไปเราคือตัดออกสิดิ
เออ
มันเป็นสีเด้หัวหน้าครับเวลาเราหัวหน้าแอนเราลองกันมักเมาไอ้ มักเมารุ่นน้องนี่เรายิ้มหวาน
แมน
ชื่นมื่นเถอะดิ
นี่ละว่าอันนี้คือผมบริยุทธ์ทั้งหันเนาะ
โอ้
คันแม่นผมยืนอยู่ว่างหันนี่คันมักเบารุ่นน้องก็สิ
จ้า
คอยกระสิยางมากอด
ป้าด เยี่ยเป็นคนมาขึ้นมานะว่าหันนี่เนาะ
เจ้าเก่งกับไผก็ได้แต่อย่าเก่งกับเราหรอก
พี่แอนพี่ก๊อฟนิสัยไม่ดีพาพี่แอนไปมั่วซั่ว
วันนี้ มีทุกยุคมีทุกวัยกันเลยทีเดียว รุ่นลูกก็มี
พี่ก๊อฟ
รุ่นเดียวกันกับผมก็มี
พี่ก๊อฟ
อะไรฮะ
ผมมีข้อสงสัยหัวหน้าอย่างหนึ่งครับ
สงสัยอะไรครับ
รอยจุกนี่มาแต่ไหนพี่
เดี๋ยว อาจารย์จะหาเรื่องเรื่องคอยบอก หาเรื่องให้คอยอีหลี
ก็มีผู้เดียวละจูบเล่านั่น
ว่า มือกีตาร์ฝากถาม
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้มีงานวงมีงานมินิใจเกินร้อย
ใช่
ที่งานลาบโลกนะครับศาลากลาง
สารคามเรานี่เองนะครับ
แบบของใจเกินร้อยนะฮะแต่แอนอรดีจะไปที่มุกดาหาร
ใช่แล้วครับผม
ผมก็จะอยู่กับลูกน้องช่วงนี้ที่บ้านก็ซ้อมครับปกติช่วงนี้ผมก็ต้องอยู่กับลูกน้องแต่ว่าปีนี้นะครับ มีงานอีเวนต์
แมน
ผ้า
ถ้าเมียไปหาเหตุงานเอาไปรถ
พี่ก๊อฟพาเรา
ไม่เดี๋ยวต้องระมัดระวังคำพูดเดี๋ยวนี้โซเชียลแรงเดี๋ยวก็ดราม่าอีก
โอ้ย ผมโดนบ่อยแล้วพี่ผมชินไปแล้ว
หอมเยอะก็ไม่ได้จริงๆแล้วก็หอมนิดเดียวนะแต่พอมันไปลงใน TikTok มันดูเหมือนเยอะยังไงก็ไม่รู้ หาเรื่องให้ตัวเองครับ
ไม่แค่แสดงเล็กน้อยเขาก็ว่าเราแล้ว
ครับ
ขึ้นกัน
แต่ว่าเพิ่นคักอยู่ดิ
เป็นยังครับ
อาการแอนอรดีออก
คือวางสั่นครับพ่อนะครับ
พ่อแต่ห้องเพลงมักเบารุ่นน้องถือใจหนาเวทีหลายคน
โอ้ย
โดยเฉพาะนี่นักร้องนี่คืออาการออกมาก
มันเป็น inner ของเพลงเพิ่น มันเขาเขียนสคริปต์มาแล้วเพิ่นกับธรรมดาเพิ่นกับร้องตาม inner
อาจารย์ก๊อฟจะว่าต้องมาแก้ตัว คนเฮามันใหญ่แล้วมันเบิ่งออก
ผมสนี่เป็นคนเขียนให้เราลองสนี่ความหมาย หน้าเวทีเพิ่นอยากฟังครับหัวหน้าเพิ่นอยากฟังแอนลอง
ผมเป็นนักร้องคือกันผมฮู้ บ่เป็นอย่างนี้ คันมือใดได้ร้องเพลงหักสาวเท่านี่คอยห้าวหาว
แต่ว่าอยู่ดิแต่ว่าเราคือตัดออกผมเขียนไปเราคือตัดออกสิดิ มันเป็นสีเด้หัวหน้าครับ เวลาเราหัวหน้าแอนเราลองกันมักเมาไอ้ มักเมารุ่นน้องนี่เรายิ้มหวาน
แมน
ชื่นมื่นเถอะดิ
นี่ละว่าอันนี้คือผมบริยุทธ์ทั้งหันเนาะ
โอ้
คันแม่นผมยืนอยู่ว่างหันนี่คันมักเบารุ่นน้องก็จิ
ตะ เออ
คอยกระสิยางมากอด
ปาด เจี๊ยบเป็นคนมาขึ้นมานะว่าหันนี่เนาะ
เจ้าเก่งกับไผก็ได้แต่อย่าเก่งกับเราเถอะ
พี่แอนพี่ก๊อฟนิสัยไม่ดีพาพี่แอนไปมั่วซั่ว ไปฟ้องอย่างเดียวละ
วันนี้ขอหนึ่งวัน
อะไร
ขอมือหนึ่งเพราะว่ามาอยู่สารคาม
สารคามด้วยครับสารคามด้วยครับ
ใช่แล้ว
สารคามบ้านผมนะครับ
วันนี้อยู่สารคามบ้านพี่ เก็บอารมณ์ให้มันดีอย่าเลียกตาใส่กัน
ผมได้ยินข่าวว่า
จ้า
ขันอยู่น้ำกันอีหลีสองคนนั่นเราเพียงไหนก่อน
ฮะ คิดอยากห้องก็ห้องคิดอยากให้ก็ให้
คิดอยากให้ก็ให้
อันนี้มือธรรมดาเด้
ครับผม
คันมือขึ้น8 คำกับ15 คำพาตะข่อยแลน บ่พาหลับบ่พานอน
อันนั้นมันปกติอยู่บ่
โอ้ยเจ้าสมควรไปหาหมอ
โอ้ย
บ่แม่นเจ้าเด้ เจ้าควรไปหาหมอ
แมนอยู่
พี่ หนูจะบอกว่าเพลงมากกว่ารุ่นน้องน่ะมีแต่คนอยากฟังแฟนเพลงที่เขามาหาเนี่ย ขอแล้วขออีกขอตั้งแต่บอกเขาได้ขึ้นห้านพุ่น เจ้าบ่รู้ตีว่าการที่เรามาอยู่ตรงนี้นี่เราต้องรักแฟนคลับแฟนเพลงเราต้องเขาขออะไรเราต้องร้องให้หมดใช่ไหมคะ
โอ้บ่มีเลย บ่มีเลย บ่มีเลย
เข้าใจยุบอ่ะเนี่ย
มี